สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ โอเค สำหรับใครที่ได้สร้อย Amethyst ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับผมสวมใส่นะฮะ ย้ำกัน อันนี้คือผิดนะฮะ นี่คือตัวอย่างที่ผิดนะครับ โอเคไหม ก็คือเอาผีเสียเข้าหาตัวเอง สิ่งที่ถูกต้องก็คือ <laughs> ต้องเอาปีเสียนะครับผม มันคือปีเสียนะ มีบางคนเรียกหมีเสียบ้าง <laughs> หรืออะไรนะฮะ เออ มันคือปีเสียนะครับ อ่ะ เอาปีเสียเนี่ยเขาเรียกว่าออกนอกตัวนะครับ อ่ะ โอเค ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผ่านไปแล้วนะ หนึ่งเดือนครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันอย่างที่บอกไปว่า อี ที เอฟ นะครับ Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย approve แล้ว หมอคะ เดี๋ยวนะ นี่คืออะไรคะ อ่า Bitcoin คืออะไรคะ Bitcoin เนี่ย เอ่อ ถ้าใครรู้จักก็จะรู้จัก ถ้าไม่รู้จักเนี่ย Bitcoin เขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงิน หรือเป็น asset เป็นสินทรัพย์แบบใหม่นะฮะ มันก็เหมือนกับที่ดิน มันก็เหมือนกับทองคำ มันก็เหมือนกับอะไรที่เขากำลัง อ่า เป็นที่สนใจนะครับ อ่ะ <laughs> จู่ๆหมอพูดทำไม เออ จริงๆผมคิดว่ามันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆสำหรับการเกิดสินทรัพย์ใหม่นี้ขึ้น หรือว่าได้รับความสนใจในวงกว้างนะครับผม คือ Bitcoin เนี่ยเกิดมานานแล้ว เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เออ หรืออาจจะจำผิด คือเดี๋ยวนะ สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบเอ็ด เออ จำไม่ได้แล้ว ผมมี Natal Chart ของตัว Bitcoin อยู่ว่าเขาเกิดเมื่อไหร่นะครับผม แต่ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโหราศาสตร์ แน่นอนครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในช่วงของ อ่า พลูโตย้ายเข้าราศีกุมเนี่ย ก็จะเกิดการปฏิวัติ เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มันกระจายไปวงกว้างมากขึ้น คือพูดง่ายๆว่า เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ย Bitcoin รู้จักแค่เฉพาะคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ไม่มีใครรู้จัก Bitcoin ก็จะรู้จักกันในวงเล็กๆ เสร็จแล้วก็ เอ่อ เริ่มเข้าไปในส่วนของ เอ่อ ผู้เล่นเกม หรือเขาเรียกว่าเกมเมอร์ หรือว่าเข้าไปเรื่อยๆในส่วนของ อ่า นักลงทุนนะครับผม แล้วก็มีนักลงทุนมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ สองพันสิบสอง สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า นะครับผม จนถึงปัจจุบันนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เกิดผลิตภัณฑ์ที่มารองรับเพื่อให้คนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของ คริปโตเคอเรนซี หรือในเรื่องของ Bitcoin เนี่ย เข้าไปถือครองมันได้อย่างปลอดภัย เพราะว่ามันคือ อี ที เอฟ นั่นเองนะครับผมหรือ Equity Trade Fund มันก็คือเหมือนกับการที่กองทุนเข้าไปซื้อ แล้วคุณก็ซื้อไอตัวกองทุนนั้นแทนแทนที่จะไปซื้อ Bitcoin นะมันก็จะปลอดภัยกว่า มันก็จะปลอดภัยนี่หมายความว่ามันไม่ได้แบบเหมือนกับสูญหายนะครับผมว่าวิธีการเก็บอะไรมันก็จะยุ่งยากนะฮะคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับผมคนแบบสมัยเป็น boomer นะฮะอายุ หกสิบ แล้วเนี่ยการเก็บ Bitcoin มันก็อาจจะยุ่งยากนะครับ มันจะต้องมี wallet มันจะต้องมีเอ่อ encrypted อ่า wallet อะไรแบบนั้นนะฮะ พอมี อี ที เอฟ มันก็จะซื้อขายง่ายขึ้นเหมือนกับคุณซื้อเอ่อกองทุนกองทุนหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับอ่ะโอเค คราวนี้ถามว่าเนี่ยผมก็พูดเกริ่นๆตามหลักการของโหราศาสตร์เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยในช่วงนี้ก็คือตัวดาวพลูโตย้ายเข้าราศีกุมภ์เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ การเปลี่ยน change ใหญ่ๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแล้วมีพลังงานจักรวาลรอคุณอยู่ในช่วง เอ่อเขาเรียกอะไร ต้อนรับ ต้อนรับนะฮะ เดือนแห่งความรักหรือว่าวาเลนไทน์ยังไงดีนะครับ Aries นะฮะ ชาวราศีเมษนะ มา พลังงาน Eternal Crystal นะฮะ Eternal Crystal Oracle Cards นะครับ มา ดูซิว่าคุณจะได้อะไรนะฮะ โอเค ชาวราศีเมษนะครับผม คุณได้ Moonstone Moonstone นะครับ โอเค Moonstone นะฮะเขาบอกอะไร Moon Cycles Crown Chakra นะฮะ โอเค Moonstones นะฮะ และคุณได้ Water Ocean นะฮะ La Lemar นะฮะ La Lemar นะครับ โอเค La Lemar Water Ocean Throat Chakra อืม ในช่วงเวลานี้นะ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเองจะทำได้ก็คือเย็นลง พร้อมรับการการการพร้อมรับ พร้อมรับ พร้อมรับ การเปลี่ยนแปลง เออ ผมรู้สึกว่า เพราะว่า Moonstone เนี่ย เชื่อมต่อพลังงานกับ Moon Cycles Moon Cycles คือการเปลี่ยนเฟสของของดาวจันทร์ก็คือมีข้างขึ้นข้างแรม มี New Moon มี Full Moon ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างเยอะ ผมรู้สึกว่าในช่วงต้นเดือนของของคุณเนี่ย ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะจิตหรือใจของคุณอาจจะยังไม่นิ่งพอ ผมรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ วันนี้โอเค วันพรุ่งนี้อาจจะไม่โอเค พรุ่งนี้เขาชอบคุณ พรุ่งนี้เขารู้สึกว่าเขาไปชอบคนอื่นอะไรแบบนั้น เป็นสถานการณ์ที่บางสิ่งบางอย่างยังไม่นิ่งในช่วงต้นเดือนกุมภานะ เพราะฉะนั้นคุณเองคุณได้ลาเลมาหมายถึง water and ocean เป็นลักษณะที่ แทนที่ตัวคุณเองจะค้านหรือตัวคุณเองจะเขาเรียกอะไรดี ต่อสู้หรือไฟกับสิ่งที่มันมันเหมือนกับ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือคุณเองพยายามจะหาจุดยืนอยู่ในตรงนั้นเนี่ยแต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตามไปเรื่อยๆ สถานการณ์มันยังไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นแทนที่คุณเองจะทำตามอย่างนั้นจะจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น fix จะอยู่อยู่ตรงนั้นจะตัดสินใจจากตรงนั้น ผมรู้สึกว่าตอนนี้ ไหลไปเรื่อยๆก่อน drift ไปเรื่อยๆก่อนด้วยพลังงานของ water and ocean มันหมายถึง น้ำมันหมายถึงทะเลมันหมายถึงคุณ accept ทุกอย่าง คุณสามารถ fit ทุกอย่างเข้ากับตัวคุณเองได้ โอเค วันนี้เหรอวันนี้เขาเขาอยากเจอคุณคุณไปนะครับผมพรุ่งนี้เขาไม่เจอคุณไม่เป็นไรนะฮะคุณเองเอาไปทำเรื่องงานไปทำเรื่องการลงทุนหรือไปทำอะไรลักษณะนั้นคือมีความยืดหยุ่นพยายามให้ความยืดหยุ่นกับความสัมพันธ์ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ผมรู้สึกว่า ยากไหมคุณเองตอบคำถามของตัวคุณเองยากไหมนะผมคงจะไปตอบให้ให้สำหรับตัวคุณชาวราศีเมษไม่ได้นะว่าผมไม่ใช่ชาวราศีเมษแต่ว่าผมรู้สึกว่าคุณเองก็น่าจะ flexible ได้เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องการ direction นิดนึงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกแบบ หลงทางหรือตัวคุณเองรู้สึกว่าเออเอายังไงดีเดี๋ยววันนี้มันโอเคตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันมันไม่โอเคตรงนี้ <laughs> ยังหายังจับจุดไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตัวคุณเองยังอยู่ในอะไรที่มันยังไม่ยังไม่นิ่งยังไม่ settle ในเรื่องของพลังงานเพราะฉะนั้น uh, don't take it seriously นะผมรู้สึกว่า ปล่อยให้สถานการณ์มัน flow ไปก่อนตอนนี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าได้คุณรู้สึกโอเคคุณไปกับเขาถ้าได้คุณไม่รู้สึกโอเคคุณก็อยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องทำนะครับผมแต่ว่าไม่ค้านว่าถ้าเกิดไม่ได้แล้วคุณเองจะต้องต้องทำให้ได้หรือเอาให้ได้อะไรลักษณะนั้นนะผมไม่แนะนำนะเพราะมันจะเหนื่อยเปล่านั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพลังงาน TAROT ดูซิว่าเป็นไงนะ คุณได้ Five of Wands เออผมรู้สึกว่าจะมี conflict เกิดขึ้นนะฮะในช่วงต้นเดือน Five of Wands Nine of Swords แล้วก็ Nine of Swords โอเค Nine of Swords Nine of Swords Five of Wands เป็นสถานการณ์ที่ยิ่งดิ้นยิ่งแน่นยิ่งดิ้นยิ่งรัดนะครับผม ผมไม่อยากให้คุณเองรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรอะ ลงมือทำแต่ว่าไม่ค่อยได้ผลลัพธ์อะนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะเก็บเก็บพลังงานเก็บไว้ไปในสถานการณ์ที่มัน มั่นคงหรือชัดเจนกว่านี้ก่อนดีกว่า โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะผมรู้สึกว่าในช่วงนี้มันยังไม่มีอะไรที่จะเป็นเป็น กลุ่มเป็นก้อนเป็นจุดที่จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเดินหน้าต่อได้เลยนะครับในช่วงนี้อ่ะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะยังผันผวนอยู่นะฮะมันก็เหมือนกับราคาของ Bitcoin หรือราคาหุ้นนะครับ <laughs> แต่ว่า เออพูดถึงราคาหุ้นนี่อ่ะเดี๋ยวเราไว้ดูพลังงานเออเดี๋ยวผมจะไปพูดในช่วงของพลังงานจักรวาล โอเค สำหรับพลังงานจักรวาลนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวเราพูดต่อกันนิดนึงว่า อ่ะในช่วงนี้อยากจะหยิบเรื่องอะไรมาพูดดีเดี๋ยวดูพลังงานจักรวาลก่อนละกันนะฮะดูซิว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมบางส่วนของพวกคุณเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ โอเคบางราศีก็ดีๆนะครับบางราศีก็อาจจะได้แก้ไขปัญหานะครับแล้วก็รอโอกาสใหม่เข้ามานะฮะ อ่ะ พลังงานจักรวาลนะครับผม พลังงานจักรวาลคุณได้ The Death นะครับผม The Death Five of Wands และ Five of Swords Five of Wands Five of Swords นะฮะผมรู้สึกว่า fight for worth to fight for message ตรงนี้คือมีบางอย่างที่คุ้มค่ากับการต่อสู้ มีบางอย่างที่คุ้มค่ากับการรอคอย คุณได้ The Death หมายถึงอะไรครับ Death and Rebirth หมายถึงผมรู้สึกว่ามีบางอย่างที่คุณเองจะต้องตัดให้ขาดก่อนที่จะถึง Valentine's นะฮะ ความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าตัวคุณเองต้องเคลียร์ให้จบทำให้สุดชัดเจนกับมันนะครับ คุณได้ Five of Wands ด้วยคุณได้ Five of Wands Five of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองต้องทุ่มเทนะฮะผมคิดว่าทุ่มเทเพื่อแก้ไขปัญหาก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับ บางส่วนของพวกคุณส่วนที่โชคดีที่สุดเนี่ยคุณได้ Five of Five of Swords Five of Swords เป็นสถานการณ์ที่บางส่วนของพวกคุณจะเป็นผู้ชนะได้ตัดสินได้เดินหน้าได้นำในเรื่องของความสัมพันธ์ ผมรู้สึกว่าณจุดจุดนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เหมาะพอดีสำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะ ตัวคุณเองจะได้แก้ไขปัญหาแล้วก็โยนสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ทิ้งออกไปนะเป็นช่วงเวลาที่ purge ผมแนะนำให้ตัวคุณ purge เพราะเวลา the death มาเนี่ยมันหมายถึงถ้าเกิดใครยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณเองเสียโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับ The death เนี่ยมันเหมือนใครที่เขาเรียกอะไรดีความสัมพันธ์ไหนที่มันไม่มันไม่มันไม่มีประโยชน์กับตัวคุณมันเหมือนกับเอ่ออ๋อเพื่อนเนี่ยเหรอโอเคนี่คือเพื่อนกินเพื่อนกินนะเวลาเรามีความทุกข์เอ่อเวลาเราเขาเรียกอะไรจะขอความช่วยเหลือไม่เคยเห็นมานะเวลาเรารู้สึกมีความสุขหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนคนนั้นจะมาผมคิดว่าณช่วงเวลานี้เนี่ยตัวคุณเองจะเจอคนที่เหมือนกับมายืนอยู่ตอนที่คุณเองรู้คือใครที่ยังยืนอยู่กับคุณในช่วงเวลานี้ก็คือคนคนนั้นนะก็คือเพื่อนแท้นะครับคู่แท้นะคนที่คอยช่วยเหลือคุณตลอดนะครับ พลังงาน ของ partner นะฮะ พลังงานของ partner ได้ The World Knight of Cups และ The Sun อ๋อโอเค ผมรู้สึกว่าปัญหาที่คุณต้องแก้เนี่ยจะอยู่บนพื้นฐานของตัวคุณนะ คือคุณเองตัดใจไม่ได้ คุณเองไม่ยอมตัดใจก็แล้วแต่ หรือตัวคุณเองยังสู้แล้วยังทำไม่สุดก็แล้วแต่ทำให้สุด ในส่วนของสิ่งแวดล้อมหรือ partner คุณเขาได้ The World Knight of Cups และ The Sun โอกาสใหม่รอตัวคุณอยู่นะฮะสำหรับใครที่ต้องการเขาเรียกอะไรดี ความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยคุณได้ The Sun The Sun เป็นการเริ่มต้นเป็นความก้าวหน้าเป็นการเดินหน้าในในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณได้ Knight of Cups ด้วยนะเออผมรู้สึกว่าจะมีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆ เข้ามาอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แนะนำอย่างยิ่งสำหรับตัวคุณเองที่ต้องต้อง purge ไปนะต้อง purge ต้องล้างต้องจัดการปัญหาต้องจัดการสิ่งที่ยังค้างคาอยู่ในในความสัมพันธ์ของตัวคุณนะครับ พลังงานของ Star Seed Oracle นะฮะโอเค Star Seed Oracle ดูซิว่า Star Seed Oracle ต้องการบอกอะไรคุณนะครับ คุณได้ คุณได้ Life Lesson Soul Growth Study Higher Learning โอเค เป็นช่วง Soul Growth เป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะเจริญเติบโตขึ้น ความคิดตกผลึกขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เรียนรู้ว่า โอเค นี่คือความสัมพันธ์ดี นี่คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดี นี่คือกัลยาณมิตร นี่คือ bandit เอ่อ โทษที bandit คืออะไรนะ คนพาลนะอันธพาลอ่า เออ อันธพาลหรืออะไรแบบนั้น คือแยกคุณเองจะได้เห็น good and evil คุณจะได้เห็นด้านมืดกับด้านสว่าง คุณจะได้เห็นสิ่งที่แบบ อ่าโอเค นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณ นี่คือคนที่ยืนอยู่กับตัวคุณ ผมรู้สึกว่าคุณจะได้เห็น a person หรือว่า persons หรือ people in need ในช่วงเวลานี้นะ คือคุณจะได้เห็นใครที่ยืนหยัดอยู่ในตัวคุณ ใครที่คอยช่วยเหลือตัวคุณ ใครที่ไม่ไปไหนเวลาที่คุณเดือดร้อน ไม่ใช่หายหัวเวลาตัวคุณเดือดร้อน แล้วก็เวลาคุณมีความสุขก็เข้ามานะครับ คราวนี้อ่ะตัว Eternal Crystal ปิดท้ายนะฮะ โอเค ในช่วงต้นเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับผม คุณได้ Live in the present Anakite Anakite นะครับ Anakite เป็นหินหายากมากเลยนะ Anakite เนี่ย Live in the present heart chakra เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องยืนอยู่ณปัจจุบัน ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ไป ติดคาอยู่ในความทรงจำไม่ไปติดคาอยู่ในอดีตไม่คำนึงถึงสิ่งที่แบบ เอ่อ เขาเรียกคิดว่า เกิดขึ้นในอดีตและยังดำเนินอยู่เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองยืนอยู่ในปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองรวบรวมสติกำหนดลมหายใจนะดึงสติกลับมา แล้ว รู้เท่าทันว่าตัวคุณเองจะต้องทำอะไรในสถานการณ์นี้นะครับผมนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะฮะในสถานการณ์นี้นะครับผมหลังจากนี้จะเป็นเรื่องที่ผมจะพูดอัปเดตหลายๆอย่างนะครับผมสำหรับสมาชิก Signature นะฮะหรือคนที่ไม่ Signature ก็ตามนะฮะคุณเองก็อาจจะฟังตรงนี้ได้ก็คือ ในช่วงนี้เนี่ยในส่วนของโหราศาสตร์นะครับจะอัปเดตกันนิดนึงว่ามีดาวพลูโตจะย้ายเข้านะฮะ ดาวพลูโตย้ายเข้าราศีกุมนะครับ เอ่อขอดูก่อนน่าจะวันที่ยี่สิบนะฮะยี่สิบ ยี่สิบมกราใช่ไหมเดี๋ยวนะขอดูก่อน จุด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  พลูโต ย้ายเข้าราศีกุมเริ่มต้นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบเอ็ดช่วงประมาณสิบโมงนะสิบเอ็ดโมงแล้ว ของเวลาที่ไมอามี่นะครับผมถ้าเป็นเมืองไทยก็อาจจะเป็นยี่สิบสอง เอ่อเวลาอาจจะแตกต่างกัน อาอาจจะเป็นยี่สิบสองอืมยี่สิบสอง ใช่ไหม ยี่สิบสองอืม ยี่สิบสองตอนประมาณสี่ทุ่มอืมหรือที่นี่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนะก็เอาเป็นว่า จะมีดาวสำคัญย้ายก็คือดาวพลูโตย้ายคราวนี้ดาวพลูโตย้ายพลูโตหมายถึงอะไร หมายถึง transformation หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดาว ราศีกุมหมายถึงอะไรราศีกุมเป็นราศีแห่งนวัตกรรมราศีแห่งเขาเรียกอะไรดี ความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าผมรู้สึกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น บางคนจะได้รับผลจากดาวพลูโตที่ย้ายออกจากราศีมังกรคือบางคนอ่ะ จะได้ผลเมื่อ ดาวดาว พลูโตเนี่ยย้ายออกจากราศีมังกรมากกว่าที่ ดาวพลูโตสถิตอยู่ในราศีกุมคุณเข้าใจปะบางคนเนี่ยเมื่อพลูโตมันกดราศี <coughs> มังกรอยู่เนี่ยก็คือคนที่อันที่หนึ่งเลยคนที่อยู่ในราศีมังกรเนี่ยก็จะเจอความเปลี่ยนแปลงเต็มๆที่เกิดขึ้นกับตัวตนของคุณนะฮะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องของรูปร่างในเรื่องของสถานะของตัวคุณนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวพลูโตอยู่ในเรือนที่หนึ่งของของของชาวราศีมังกรและอยู่มานานแล้วด้วยอยู่มาประมาณเกือบยี่สิบปีนะครับผมอันนี้แล้วก็ย้ายคราวนี้ ในส่วนของชาวราศีกุมเนี่ย พลูโตจะเริ่มเข้า เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็จะเริ่มได้รับอิทธิพลนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันมันเป็นเฉพาะชาวราศีมังกรกับชาวราศีกุมไหมเนี่ยไม่นะ ทุกคนได้รับผลหมดทั้ง สิบสอง ราศี แต่ว่าได้รับผลในแต่ละเรื่องราวของชีวิตนะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าอย่างถ้าเป็นชาวราศีกุมก็จะได้รับผลในตัวตนของคุณ เพราะว่ามันคือเรือนที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ในภาพรวมอ่ะให้ระมัดระวังละกันนะสำหรับชาว สำหรับพลูโตที่สถิตอยู่ในราศีกุม เพราะผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎระเบียบนะครับผมอันที่สองคือสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นนะผมรู้สึกว่าจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่สำคัญสำหรับตัวคุณเองที่ คุณเห็นปะมันจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรดี ช่วงเวลาที่ก่อนหน้านี้ มีเขาเรียกอะไรดี มีการ propose มีการเสนอสินทรัพย์อะไรหลาย ๆ อย่าง รวมทั้ง Bitcoin เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ถูกอนุมัติถูกปฏิเสธตลอด จนกระทั่งเนี่ยในช่วง ประมาณเดือนเดือนมกราเนี่ย มกรากุมภาเนี่ยตัว Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยได้รับการอนุมัติได้รับการ approve ให้ให้สามารถซื้อขายได้เปิดเทรดกันได้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไรก้าวสำคัญในเรื่องของของเอ่อการลงทุนในเรื่องของการเงิน ถามว่าทำไมก็คือเพราะว่ากองทุนสามารถ ถือ Bitcoin แล้วก็คน นักลงทุนทั่วๆไปก็สามารถถือครองตัว อี ที เอฟ นี้แทนการไปซื้อ Bitcoin ซึ่งซื้อขายก็ค่อนข้างยุ่งยากจะต้องคือคนถือ Bitcoin ก็จะทราบดีว่า มันจะต้องมี wallet มันจะต้องมีโค้ดอะไร ค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากกว่าที่จะไปซื้อตัวกองทุนซึ่งซื้อง่ายมากกว่านะครับผมคราวนี้ อันนี้หนึ่งก็คือเรื่องของการเงินจะเปลี่ยนไป ผมมองอันที่สองก็คือนอกจากนอกจากไอ้ตัว Bitcoin แล้วก็จะมีเรื่องของเงินสกุลดิจิตอลเงินสกุลดิจิตอลที่เป็นของธนาคารกลางหรือเขาเรียก ซี บี ดี ซี นะฮะ Central Bank Digital Currencies นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเข้ามา มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ผมรู้สึกว่าไอ้ตัว ซี บี ดี ซี coins หรือว่า Tether Coin พวก Stable Coin ทั้งหลายที่ ไม่ได้ถูกควบคุมเนี่ยก็จะถูกกำหนดกฎเกณฑ์จะถูกตรวจสอบมากขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาพยายามบีบให้ไปใช้ตัวตัวของรัฐบาลที่ที่รัฐบาลออกมาเขาเรียกว่า government regulate นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็ คือถ้าเรามองภาพรวมใหญ่เนี่ยในในที่สุดแล้ว asset ที่ถือว่าเป็น independent เนี่ยใช่ตัวมันยังเป็น independent อยู่ แต่ในที่สุดแล้ว ก็ถูก tether หรือถูก เขาเรียกอะไรถูกเขาเรียกอะไรถูกถือครองโดยระบบการเงินเก่า นะระบบการเงินเก่าก็คือพวกกองทุนพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มีเงินมีทรัพย์สินอยู่ค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นส่วนของนักลงทุนเนาะ คราวนี้ ภาพรวมอีกอันหนึ่งก็คือกฎจะเปลี่ยน ผมรู้สึกว่าคำว่ากฎนี้หมายถึงกฎหมาย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปกครอง เพราะว่าอะไร เพราะว่า Aquarius เนี่ยมันหมายถึงเรื่องของ ปรัชญา หมายถึงเรื่องของศาสนา หมายถึงเรื่องของ belief system หมายถึงเรื่องของ higher education เรื่องของการศึกษา ระบบการศึกษาจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีนวัตกรรมมากขึ้น เพราะว่า Aquarius เนี่ยมันหมายถึง นวัตกรรม ก็จะเกิดนวัตกรรมในเรื่องของ เทคโนโลยีมากขึ้น นวัตกรรมในเรื่องของการศึกษา นวัตกรรมในเรื่องของการปกครองมากขึ้น ผมรู้สึกว่าจะมีหลายอย่างที่เปลี่ยนระบบที่เคยใช้มาเป็นร้อยปีเนี่ย ออกไปนะครับผมอ่ะและนั่นคือ ดาวพลูโตที่ย้ายเข้า ราศีกุมภ์นั่นเองนะฮะ โอเคมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังอีกไหม พูดถึงหุ้นแล้วกันเนาะเออพูดถึงหุ้นหุ้นไทยแล้วกันหุ้นไทยตัวหนึ่ง ที ยู เนาะ ที ยู ที ยู อัปเดตข่าวของ ที ยู หุ้นหุ้น ที ยู หรือว่าไทยยูเนียน Frozen เนี่ยหรือช่วงกุ้งแช่แข็งเนี่ยหรือว่าอาหารทะเลแช่แข็ง ก็เขาเรียกอะไรนะ ประกาศประกาศ ไม่ลงทุนในร้านอาหารที่อเมริกา chain ที่เรียกว่า Red Lobster เพราะว่าขาดทุนผมไปดูนั่งอ่านคร่าวๆนี่ขาดทุนเยอะมากเลยนะ ขาดทุนบักโกก <laughs> เพราะฉะนั้น แต่เขาบอกว่าขาดทุนเนี่ยก็เลยถอนทุนก็ไม่ไม่ได้เข้ามาในส่วนนั้นแล้วแล้วก็ ผมคิดว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยมันก็เรียกว่าอะไรดีมันก็ ลงไปรับกับข่าวนี้พอสมควรแล้วนะเออมาตั้งแต่สิบเจ็ดใช่ไหมช่วงนี้ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ละนะประมาณสิบกว่าสิบสอง สิบสี่ สิบอะไรก็แล้วแต่ช่างมัน ในสถานการณ์นี้ก็ผมเออนั่นก็คือสิ่งหนึ่งคือจริงๆผมชอบนะ ที ยู อ่ะเออผมชอบ แต่ว่าคือมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งมี supply chain ที่แข็งแกร่งมีวัตถุดิบมีทุกอย่างแข็งแกร่งหมดนะ อ่ะ คราวนี้ถามว่าพูดไอ้เรื่องนี้เนี่ยทำไมจู่ๆเพิ่งมาพูดคือถ้าใครเป็นสมาชิกก็จะทราบอยู่แล้วนะสมาชิกที่เป็นระดับแพลทินัมขึ้นไปเนี่ยผมก็จะอัปเดตเรื่องของการลงทุนเรื่องของหุ้นแน่นอนครับคือตัวคุณเอง เอ่อเนื่องจากคุณสนับสนุนผมก็จะช่วยเหลือคุณในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นอย่างเช่นเรื่องของแพลทินัมเนี่ยคุณเองก็จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารมากกว่าคนอื่นเขา เพื่อที่จะให้ตัวคุณเอง ได้เขาเรียกอะไรได้ได้ประโยชน์นะมากกว่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นก็ ก็ฝากไว้แล้วกันนะเข้าไปดูในสมาชิกแล้วกันนะครับว่าถ้าจะสมัครสมาชิกก็เริ่มต้นจริงๆถ้าเริ่มต้นมันก็แค่ หนึ่งเหรียญหรือว่าประมาณสามสิบบาทเองเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะสมาชิกนะฝากสมาชิกไว้ตรงนั้นนะครับผมอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรอัปเดตก็จะเป็นเรื่องสัพเพเหระที่ผมจะมาพูดไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะดีกว่าไปเขาเรียกอะไรเอาไปโพสต์ทิ้งไว้เราก็พูดคุยกันในนี้ดีกว่านะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวรักษ์